พี่แอนเดี๋ยวหนูไปหาพี่แอนก็ได้เดี๋ยวหาไม่เจอ นี่หาไม่เจอเลย ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง ตาถั่วมากเลยค่ะพี่เสือโอ้
คืนนี้จะได้หยอดไหม ไม่มีอะไรพี่แอนพี่แอนอยู่นี่ไง
เอาพี่แอนนะ มันเสียวอะพี่แอน
ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร
เอ อ
ลืมดูมองนี้มองไฟมองจุดดำๆเนี่ย มองจุดจุดดำๆมองจุดจุดดำๆ โอ้ไอ้กุ่นนะ เอาขนตาทิ่มไปเนี่ยหลับตาดิ
ไม่เดี๋ยวต้องเอาให้มันหย่อนไปร่องตา
เอาข้างนี้
เดี๋ยวข้างเอาพี่แอนพี่แอนหยอดเลย
อ่ะ ข้างนี้ก่อนเนาะ
เอ้ยข้างนี้พอแล้วข้าง
แล้วใครหยอดให้อะเมื่อคืนนั้นอะ
เออหยอดเอง
แล้ว
หนูหยอดแล้วพอหนูจะหยอดใช่ไหมหนูก็ชอบกระพริบตา
เอียงดิลูกพอมันจะไหลเอียง
อย่างนี้ตลอดเหรอ
ดีขึ้นบ้างพอหยอดตาเรื่อยๆมัวเหมือนเดิมปะ
เป็นนึงนะคะ
หมายถึงว่าสองสามวันเนี้ยหนูหยอดแล้วหายมัว
หนึ่งสองสามก็ดีขึ้น ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เปิดเพลง
เอ้า เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
น้องก็ซื่อสัตย์กับคุณหมอนะคุณหมอให้นับสามสิบวิก็นับสามสิบวิ